อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพักชมข่าวกันแป๊บหนึ่งมาเที่ยวกับเอ๋ยในลัดเลาะรอบกรุงนะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณของเสาชิงช้าค่ะ ที่บริเวณรอบๆนี้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเป็นสถานที่สำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทุกวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจน่าเที่ยวบ้างวันนี้ตามเอ๋ยไปชมกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงย่านใจกลางกรุงเทพในสมัยนี้ใครๆก็คงจะนึกถึงแถวสยามสุขุมวิทหรือสีลมใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเป็นสมัย สองร้อย กว่าปีก่อนหน้านี้นะคะ ใจกลางกรุงเทพอยู่ที่ย่านเสาชิงช้าในเขตพระนครค่ะ ที่นี่ถือเป็นสะดือเมืองหรือจุดศูนย์กลางของพระนคร ที่ถูกกำหนดขึ้นตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเสาชิงช้าขึ้น เพื่อรักษาธรรมเนียมการสร้างพระนครตามอย่างโบราณไว้ โดยถือคติว่าจะทำให้พระนครมีความมั่นคงแข็งแรง พร้อมกันนั้นนะคะยังได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร และเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ เพื่อเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใจกลางเมืองค่ะ ซึ่งถ้าเราเริ่มจากเสาชิงช้าแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินไปยังวัดสุทัศน์ วัดที่มีพระอุโบสถยาวที่สุดในประเทศ เพื่อไหว้พระทำบุญ หรือจะหามุมสงบสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ค่ะ รับรองว่าบรรยากาศที่นี่ทั้งสวยงามและสงบดีจริงๆค่ะ สำหรับผู้ที่ศรัทธาเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ สามารถเดินถัดไปยังเทวสถาน ซึ่งตั้งอยู่บนถนนดินสอ ห่างกับวัดสุทัศน์ไม่ถึงร้อยเมตรเองค่ะ ที่นี่เป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์รวบรวมวิทยาการด้านประเพณีและพิธีกรรมแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าไปค้นคว้าเพื่อศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้ด้วยค่ะ และด้วยความที่ย่านเสาชิงช้านี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่โดยรอบ ชาวบ้านแถบนี้จึงประกอบอาชีพค้าขายเครื่องสังฆภัณฑ์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ทั้งไทยและฮินดูตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
บริเวณโดยรอบเสาชิงช้าในปัจจุบันนี้นะคะ คุณผู้ชมเต็มไปด้วยร้านที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะ เป็นร้านเครื่องสังฆภัณฑ์สังฆทานต่างๆ รวมถึงมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องเหล่านี้นะคะ สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ โดยเฉพาะที่เส้นถนนบำรุงเมืองตรงนี้นะคะสองฝั่งนี้เรียงรายเต็มไปด้วยร้านสังฆภัณฑ์หมดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอ๋ยเดินข้ามฝั่งค่ะจากทางด้านของเสาชิงช้ามายังฝั่งศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งสิ่งแรกค่ะที่เห็นสะดุดตานี่เลยค่ะ ข้างหลังเอ๋ยนี่ก็คือแผ่นป้ายชื่อเต็มๆของกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของไทยนะคะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นราชธานีที่มีชื่อยาวที่สุดในโลก และด้านหลังที่เห็นนี้สวยๆเป็นคล้ายๆประติมากรรมไทยนะคะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวตามเอ๋ยไปดูกันค่ะ
สำหรับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี มีลักษณะเป็นศิลปะไทยทั้งสีและลายเส้น ประกอบด้วยภาพเทวดาสององค์พนมมือไหว้ หันหน้าเข้าหากัน ซึ่งมีความหมายว่ากรุงเทพมหานคร เป็นเมืองแห่งชาวเทวดา และได้ร่วมกันเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ซึ่งเหนือภาพเทวดานั้นนะคะจะเป็นภาพของซุ้มวิมาน หมายถึงสิ่งก่อสร้างของกรุงเทพมหานคร ซึ่งซุ้มนี้ได้แบบมาจากซุ้มประดิษฐานพระสยามเทวาธิราชในพระบรมมหาราชวังนั่นเองค่ะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนได้มาเดินแถวๆนี้จนเหนื่อยและรู้สึกหิวแล้วล่ะก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ แถวเสาชิงช้านี่มีร้านอาหารขึ้นชื่ออยู่หลายร้านเลยล่ะค่ะ ทั้งแบบธรรมดาหรือว่าจะกินหรูแบบภัตตาคารก็มีให้เลือกสรรตามชอบเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราลัดเลาะไปรอบย่านเสาชิงช้าแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้วนมาจนถึงด้านหลังของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นริมคลองหลอดวัดราชนัดดานะคะ มีตลาดของกินของใช้ราคาถูกมากมายนะคะ วันนี้ลัดเลาะรอบกรุงหมดเวลาลงแล้วแล้วเอ๋ยต้องขอตัวไปชิมไปช็อปแถวๆนี้ก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกต้องรอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ